สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้เป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะ เกี่ยวกับเรื่องวินัยของนักขายแล้วก็ตารางงานนะครับ ที่พูดเรื่องนี้เพราะว่ามีนักขายมือใหม่เยอะเลยนะครับ ติดตามเพจนี้ขอบคุณมากเลย อยากจะรู้ว่าวันๆเนี่ยนอกจากเจ้านายสั่งแล้วอะถ้าเกิดว่า plan งานทั้งวันเนี่ยควรจะทำอะไรถึงจะทำให้เกิดยอดขายสูงสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเหมือนจะเป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะ แต่ว่าหลายๆองค์กรหรือว่าเซลล์หลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยครับว่าจริงๆเซลล์อะทำงานอะไรมากกว่านะ ถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด หรืออะไรที่มันไม่เกี่ยวเนี่ยบางทีก็ไปเสียเวลากับตรงนั้นเยอะนะครับทำให้ยอดขายเนี่ยมันไม่ได้ตามประสิทธิภาพที่ผ่านมานะครับ อย่างที่บอกคือเซลล์อะงานมันแบบชัดเจนที่สุดก็คือการไปเจอลูกค้าและไปขายนะสิ่งที่ทำให้ได้เงินที่สุดคือไปขายของนะครับ คุณจะต้องเอาเรื่องการเจอลูกค้านะ อย่างเช่นถ้าใครเป็นเซลล์แบบ B2B นะ จะในเรื่อง B2B เป็นพิเศษ เพราะว่าถ้าคุณเป็นเซลล์ B2C เนี่ย ลูกค้ามีแนวโน้มว่าจะเข้ามาหาเราเองอยู่แล้ว จากงานโฆษณาจากคุณไปยืนหน้าร้านหรือหน้าโชว์รูมอะไรก็ตามแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย B2B เนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ต้องเล่นเกมรุกในการนัดเจอลูกค้าเป็นหลักนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเซลล์ B2B แล้ววันๆอยู่แต่ในออฟฟิศ วันๆนั่งนั่งนอนนอนหายใจทิ้งหรือประชุมภายในเยอะๆ training แยะๆ สังเกตไหมว่ามันไม่ได้เงินน่ะ กิจกรรมพวกนี้มันได้เงินน้อยมาก ถูกไหม มันไม่เห็นเลยว่าจะไปเอาเงินมาจากไหน เว้นแต่แบบคุณเป็น key account แล้วนั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วก็มีลูกค้าโทรมาให้ออเดอร์สินค้าเพิ่มแต่อย่างที่บอกคือถ้างั้นผมไม่ต้องจ้างเซลล์ดีกว่า ผมจ้างแอดมินรับทำเอกสารดีกว่าไหมนะถ้าคุณเลือกที่จะเป็นตำแหน่งเซลล์แล้วเนี่ย คุณต้องคิดเลยนะครับว่าคุณเนี่ยต้องทำกิจกรรมอันดับหนึ่งสูงสุดคือการออกตลาดจำไว้นะ คือการไปเจอลูกค้านะครับ ทีนี้มาดูก่อนว่าวันๆเนี่ยพันกว่าเรื่อง <laughs> วันๆเนี่ยนะขายต้องทำอะไรนะครับถ้าอันดับหนึ่งคือการเจอลูกค้าแล้วอะการพบปะลูกค้าการไปขายนะครับ งานที่สองที่มันจะต้องงอกออกมาแน่นอนนะครับ คือข้อเสนอถูกไหมคือการทำ quotation นั่นแหละ คือการทำเรื่องของตัวใบเสนอราคานะครับ หรือการทำ solution นะครับ จะทำเป็น proposal หรือทำ presentation อะไรก็ว่าไป แสดงว่าไอ้กิจกรรมที่จะต้องหาเวลาหรือแบ่งเวลาเนี่ย มันจะต้องทำเป็นอันดับสองเลยนะครับสำคัญมากก็คือว่ายิ่งราคาออกไวอ่ะงานมันยิ่งคืบถูกไหมงานมันก็จะยิ่งแบบได้ feedback หรือว่าได้เรื่องของคอมเมนต์อย่างเงี้ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะให้ปรับราคามันจะทำให้การขายมันคืบหน้าไวขึ้นนะเพราะฉะนั้นเรื่องการทำใบเสนอราคาเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญอันดับสองเลย หลายๆองค์กรถึงขั้นที่จะต้องมีเซลล์แอดมินอย่างเงี้ยมาช่วยทีมขายนะครับ เพราะว่าการทำราคาเนี่ย มันจะต้องหาเวลาทำหรือกลับไปทำที่ออฟฟิศนะ ถ้าเกิดว่าทีมขายอยากจะมีเวลาหาลูกค้าสูงสุดเนี่ย ทีมขายจำเป็นจะต้องออกตลาดนะครับ แล้วก็เอาเวลาทำเอกสารเนี่ยไปให้แอดมินทำนั่นเองนะ อันนี้ผมจะย้ำอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามนะครับ คือการประชุม sales meeting นะครับ ซึ่งประชุมเนี่ยดีๆ ควรจะประชุมแค่ week ละครั้งก็พอละ นะครับ สัปดาห์ละครั้งเนี่ยถือว่า ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะ อาจจะเช้าวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์มันเป็นเวลาที่ฝั่งลูกค้าเองก็ ประชุมภายในกันเยอะเหมือนกันนะ วันจันทร์สังเกตว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนัดเช้าวันจันทร์กันนะ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยเสาร์อาทิตย์อะไรเสร็จเขาก็กลับมาออฟฟิศเหมือนกัน ประชุมกันภายในแบบ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะพักมาเต็มที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ recharge นะ ประชุมที่สำคัญเนี่ยมันจะเป็นเรื่อง pipeline นะครับสำหรับเซลล์เนี่ยเขาไม่คุยอะไรมาก จริงๆแค่ครึ่งเช้าทั้งทีมก็พอละ บ่ายจะได้ไปทำอะไรต่อนะ ไปนัดตอนบ่ายต่อได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยประชุมไปนะครับ ประชุมให้เต็มที่นะครับ อันนี้คือเรื่องของ การทำงานของเซลล์นะที่เป็นภายใน ภายในก็คือเรื่องประชุมเฉพาะทีมเซลล์เท่านั้นแหละนะครับ ทีนี้เรามาดูกรอบเวลากันนะว่าแบบเราจะวางตารางยังไงมันเหมือนแบบถ้าเราจะมี six pack เนี่ย เราออกกำลังกายมากกว่าแล้วออกถูกวิธีครับ โดยใช้เวลาที่แบบ มีประสิทธิภาพ มันจะทำให้ผลลัพธ์เร็วขึ้นจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนมีเวลาเท่ากัน แปด ชั่วโมงนะ ทุกคนก็จะแบ่งเป็นสล็อต เช่นแบบเราเริ่มงาน เก้าโมงเช้าอย่างเงี้ย เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช่ไหม เที่ยงเรากินข้าว แสดงว่าช่วงเช้าเรามีเวลาทำงาน สาม ชั่วโมงนะครับ ช่วงบ่ายเราเริ่มตั้งแต่ บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้า ถึงหกโมง ก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ รวมกันเราทำงาน แปด ชั่วโมงนะ อย่างที่บอกคือเราไม่ได้ทำงานนั่งโต๊ะ แล้วอย่าฝันนะครับว่าเป็นเซลล์เนี่ย มันจะหาโอกาสแวบท่าเดียวเลยอะ จริงๆเซลล์ที่ล้มเหลวอะ หรือเซลล์ที่เก่งไม่สุดเนี่ย คือคนที่ทำ แปด ชั่วโมง แต่ว่าทำงานไม่ถึง แปด ชั่วโมงนึกภาพไหม แล้วทำไงอะ คืออย่างที่บอกคือมันไม่ใช่งานนั่งโต๊ะอะ คืองานนั่งโต๊ะมันอาจจะเออเห็นไว้ให้มึงนั่งจับเจ้าหรือมึงนั่ง กดคอม ตั้ง แปด ชั่วโมง เหมือนพวกทีมหลังบ้านอ่ะ เขาเรียก back office เนาะ แบบทีมบัญชีอย่างเงี้ย ผมว่าเออเขาเก่งนะ คือเขานั่งทำงานอยู่บนโต๊ะเนี่ยได้ แปด ชั่วโมง คือสุดยอดเลย เออ นะ มันไม่ต้องแบบเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นผมคงทนไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าผมชอบความยืดหยุ่นนะ ชอบอะไรเรื่องของอิสระ เรื่องเวลากับเรื่องการเดินทางนั่นเองนะครับ นะ ทีนี้เราจะรู้ว่าถ้าเป็นในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็ตามเนี่ย การเจอลูกค้าหนึ่งที่แล้วไปอีกหนึ่งที่เนี่ย หนึ่งที่จริงๆจะให้เวลาเต็มๆนะครับ และอย่ามากไปกว่านั้นนะ คือชั่วโมงหนึ่ง นะครับ หมายความว่าไง คือ meeting ที่มันเกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันเหมือนคุณไปเรียนมหาลัยอ่ะ คุณเรียนคาบหนึ่งประมาณชั่วโมงกว่าใช่ไหม สิบห้ายี่สิบ นาทีแรกอะถ้าสอนไม่รู้เรื่องอะคุณก็เบื่อแล้วเมื่อไหร่จะเลิกนึกออกไหมคือนั่งอยู่เฉยๆลูกค้าต้องมาฟัง present อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกินชั่วโมงเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องการนำเสนอแล้วครับ คุณจะต้องให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือนำเสนอเนี่ย อาจจะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีไม่เกินเนี่ยอีก สามสิบ นาทีที่เหลือเป็นเรื่องการคุยโจทย์หรือว่าการหาโอกาสในการให้มันทำใบเสนอราคาให้ได้อะพูดง่ายๆก็คือลูกค้าต้องมีความต้องการถูกไหมทีนี้เรามาดูสล็อตกันนะเรามีเวลาอยู่แปดชั่วโมงใช่ไหม เราจะทำยังไงให้มันได้นัดสูงสุดอันนี้อย่าลืมนะมันจะต้องหาเวลาอีกนะครับไปทำกิจกรรมสำคัญก็คือ การทำนัดลูกค้าให้ได้การโทรทำนัดหรือจะให้ลูกค้าโทรมาหรือจะอีเมลให้มันได้นัดอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะต้องหาเวลาอย่างวันเนี้ยวันเนี้ยผมเนี่ยไม่มี meeting นะเดี๋ยวผมจะต้องปูพรมนะครับหานัด ทั้งวันเลยนะครับให้ให้อาทิตย์หน้าเนี่ยมันมีนัดเพิ่มขึ้นมานะครับทีนี้มาดูสล็อตกันก่อน เราเจอลูกค้าเต็มที่ชั่วโมงนึงเนี่ยเวลาเราจะเดินทางไปอีกที่หนึ่งเนี่ยควรจะวางแผนอยู่แล้วครับว่าให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ใน area นะที่มันใกล้ๆกันเป็นหลัก แต่สมมติว่าบริษัทลูกค้าเนี่ยยิ่งถ้า B2B แบบขนาดแท้มันจะต้องจากอีกบริษัทหนึ่งไปบริษัทหนึ่งเนี่ย พยายามให้มันอยู่เวิร์กเดียวกัน อย่างถ้าใครวิ่งสายโรงงานเนี่ยก็เข้านิคมที่มันเป็นนิคม ที่เดียวไปเลย ข้ามอมตะใช่ไหม คุณก็นัดในอมตะเนี่ยแหละมันจะทำให้เวลาการเดินทางนั่นเองนะครับ ดีขึ้นเยอะ สิ่งที่ทำให้นักขายเกิดความท้าทายสำคัญนะคือไอ้เวลาเดินทางเนี่ยแหละ มันค่อนข้างจะเสียเวลาแล้วมันไม่ได้งานนะเพราะว่าคุณต้องจับพวงมาลัยเนี่ยเหมือนผมเนี่ย คือเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรวยกว่านี้เดี๋ยวกูจ้างคนขับรถเลยคือถ้าเราสามารถมีคนขับรถแล้วทำงานในรถได้เหมือนนายเราอ่ะคือแม่งจะโคตรฟินเลยเพราะว่าแบบเออมันทำส่งอีเมลหรือโทรหาลูกค้าได้อะไรอย่างเงี้ยระหว่างรถติดถูกไหมแต่เราเป็นเซลล์อยู่เนาะก็ต้องใจเย็นๆนะครับเราต้องเผื่อเวลาว่าเดินทางเนี่ยถ้าในกรุงเทพนะครึ่งชั่วโมงนี้ก็ว่าโคตรไวแล้ว แต่ไม่จริงหรอกส่วนใหญ่มันจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมง หมายความว่าสล็อตเนี่ย ถ้าเรานัดเอาแบบประสิทธิภาพสูงๆนะ ปกติช่วงเช้าอ่ะเราจะชอบนัดสิบโมงใช่ป่ะประเด็นก็คือนัดสิบโมงเนี่ยมันเสร็จประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงใช่ไหม คุณจะไปนัดเจ้าอื่นไม่ได้ละช่วงเช้าก็คือรอกินข้าวอ่ะหมายความว่าเซลล์เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันต้องนัดสิบโมงจริงๆอ่ะคุณจะต้องหาเวลาไอ้สิบเอ็ดโมงกว่าๆถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก่อนกินข้าวเนี่ยคุณเอาเวลาพวกนั้นเนี่ยไปหาที่เงียบๆง่ายๆร้านกาแฟอะไรก็ได้นะครับในการ ทำใบเสนอราคาหรือส่งอีเมลนึกออกไหมคือคุณจะใช้เวลาให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับมันก็จะทำให้คุณเนี่ย เออเฮ้ยไม่ได้แบบต้องแค่กูไปหาลูกค้าแล้วแบบยังไม่ได้ทำอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นเอาเรื่องเนี้ย นะครับมันจะทำให้คุณใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า แต่ถ้าอยากเป็น top sales เป็นโคตรเซลล์เนี่ยคุณจะต้องลองนัดเก้าโมงดีไหม เก้าโมงเนี่ยมันจะเสร็จประมาณเกือบสิบโมงเงี้ย คุณจะขอนัดลูกค้าอีกเวลาหนึ่งซึ่งเป็นเวลาทองมากนะครับคือ สิบเอ็ดโมงนั่นแหละเห็นไหม ถ้าคุณได้นัด สิบเอ็ดโมงไปด้วยนะจะเป็นออนไลน์ก็ยิ่งดีนะออนไลน์ข้อดีก็คือมันไม่ต้องเดินทาง สมมุติว่าได้ สิบเอ็ดโมงเนี่ยช่วงเช้าคุณได้สองนัดแล้วนะ ในขณะที่เซลล์ทั่วไปเนี่ยนัด สิบโมงช่วงเช้าไม่มีอะไรแล้วจะไปนัดอีกทีเนี่ยชอบนัดบ่ายสองเห็นไหมบ่ายสองมันเสร็จบ่ายสาม หรือจะได้นัดอีกนัดเนี่ยก็คือประมาณ สี่ถึงห้า โมงเนี่ยหมายความว่าวันเนี้ยจะมี performance นะครับมีประสิทธิภาพในการเจอลูกค้าหรือนัดหมายเนี่ย ก็คือมาตรฐานเซลล์แหละก็คือวันละสามนัด ไม่แย่นะฟังดูไม่แย่แต่ว่าถ้าอยากเป็น top sales อยากจะเจ๋งกว่านั้นเนี่ย คุณลองปรับเวลาอย่างช่วงเช้าคุณเป็นเก้ากับสิบเอ็ดโมงใช่ไหม เที่ยงเนี่ยคุณต้องรีบกินข้าวเลยนะครับแต่ว่าแบบ อย่าแบบพยายามกินข้าวกล่องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่หาร้านที่มันใกล้ๆนะครับรีบกินใช่ปะแล้วคุณก็ลองนัดดูสิช่วงบ่ายเนี่ยถ้าเราลองจากบ่ายสองใช่ไหมเราลองเริ่มสักบ่ายครึ่งไหม เออมันจะเสร็จประมาณบ่ายสองครึ่งบ่ายสามใช่ปะ คุณนัดอีกทีประมาณบ่ายสามเห็นไหมบ่ายสามบ่ายสามครึ่งเนี่ยมันจะได้สี่นัดแล้วนะครับ และนัดสุดท้ายเนี่ยเป็นห้าโมงเย็นไปเลย ผมทำบ่อยมากนะครับตอนที่ผมเป็นเซลล์ร้อยล้านเนี่ย ผมได้วันละห้านัดนะครับ นะห้านัดกับเซลล์ทั่วไปสามนัดประสิทธิภาพผมสูงกว่าเซลล์พวกนั้นเกือบสองเท่านะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งแม่งคุณทำงานโคตรเยอะเลยนะครับ แต่ปัจจัยมันต้องเอื้อด้วยนะเช่นบริษัทต้องให้ค่าน้ำมันเราแบบเต็มที่เหมือนกันนะครับค่าโทรศัพท์อะไรเงี้ยเดี๋ยวกูวิ่งถวายหัวเลยนะครับที่สำคัญคือก็ต้องมีรถนะนะเพื่อความสะดวกในการเดินทางนั่นเองนะครับคือคุณต้องวางแผนพวกนี้ทีนี้คำถามที่ย้อนกลับมาผมคือแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำใบเสนอราคาวะครับนะ ก็คงต้องใช้คนให้ได้นะครับหรือบอกนายว่าเฮ้ยควรจะมีแอดมินนะอันนี้บอกเลยองค์กรที่เน้นเซลล์มากอ่ะมีแอดมินนั่งทำใบเสนอราคารอเลย เอาเซลล์แอดมินเนี่ยมานั่งทำเลยนะครับอีเมลทุกอันต้อง ซี ซี แอดมินแล้วก็คือ ทำราคาคร่าวๆอ่ะมันเหมือน template อ่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าแอดมินแม่งก็ไม่มีกูต้องทำคนเดียว เราทำ template รอไปเลยครับใบเสนอราคาเนี่ยเอาแบบ copy and paste อ่ะแก้แค่ชื่อแบบ ชื่อบริษัทลูกค้าทำไงก็ได้ให้มันไวเข้าใจปะคือมึงอย่าไปแบบไอ้เหี้ยไปนั่งเขียนใหม่แบบตั้งแต่เริ่มต้นอย่างเงี้ยมันเสียเวลาไอ้ใบเสนอราคาเนี่ยตัวเสียเวลาเลยทำ template มาเลยทำฟอร์มนะ บริษัทลูกค้า tax ไอ ดี อะไร search ปุ๊บมันก็ขึ้นแล้ว copy and paste วางเนี่ยมันขึ้นมาใส่หมดเรียบร้อยใช่ปะรายละเอียดเราก็เช็คดีๆว่ามันมีสินค้า request อะไร copy and paste นะครับอย่าไปทำอะไรให้มันแบบโอ้โหแบบคุณต้องมานั่งกดใหม่กดใหม่มันเสียเวลาเนี่ยอันนี้เป็นวิธีแบบ เขาเรียกลดระยะเวลาแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแบบงานแอดมินของตัวเราเองนะครับเซลล์ที่ยอดเยี่ยมคือทำเรื่องพวกนี้ไวนะเพราะว่าไอ้เรื่อง quotation เนี่ยมันกินเวลาชีวิตเยอะนะครับคำถามที่ย้อนกลับมาคือแล้วจะไปหานัดจากไหนทั้งสี่ห้านัด คุณก็ต้องมีแต้มบุญประมาณนึงนะ อย่างลูกค้าที่แวะเวียนไปหาได้แน่ๆเนี่ยก็คือกลุ่มลูกค้าเก่าเนี่ยแหละ หรือว่าลูกค้า key account อย่างเงี้ย คือมันก็ถือว่าเป็นนัดไปทำงานอยู่แล้วนะครับ ไปทีก็ไม่ใช่แบบเฮ้ยเอากาแฟเอาขนมไปฝากแค่นั้นไปขายของด้วย เออไปหาโอกาสใช่ไหมไป cross sell ไป upsell อะไรก็ว่าไปกับลูกค้าใหม่นะครับ ลูกค้าใหม่เนี่ยบอกเลยว่าต้องใช้ความพยายามหนักมาก ยิ่งยุค call center ยาก แต่ถ้าบริษัทที่ดีเนี่ยจะเอา sales admin มานั่งโทรให้ เออโทรศูนย์สองแม่งเลยนะครับ ซึ่งมันก็ต้องมาลุ้นหวยอีก ผมแนะนำให้ใช้โซเชียลมีเดียนะครับ LinkedIn เนี่ยว่างๆเนี่ยอ่ะถ้าว่างจัดนะมึงไม่มีนัดเนี่ยนั่งทำในออฟฟิศก็ได้ คือนั่ง search ลูกค้าไปเลยใน LinkedIn เนี่ย add เป็นเพื่อน ขอนัดขอคุยขอทักส่งอีเมล ลากเจ้านายให้อยู่ใน loop เสมอนะครับเผื่อเผื่อเวลาคือมันคงไม่ได้วิ่งห้านัดทุกวันหรอกเผื่อบางวันเนี่ยว่างเอออยู่ออฟฟิศเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยกูไม่ได้นั่งตบยุงนะเว้ยกูนั่งหาลูกค้าใหม่โอเคไหมนะทำไงก็ได้ให้แบบทั้งใหม่และเก่าอ่ะรวมๆกันเนี่ยถ้าสามนัดเนี่ยผมก็ว่าเก่งแล้วนะคนที่ได้เฉลี่ยสามนัดต่อวันเนี่ยมึงมึงเก่งแน่นะครับเพราะส่วนใหญ่แม่งได้ไม่ถึงหรอก แต่ถ้าได้สี่ถึงห้านะนะบอกเลยมึง top sales แน่นอนนะครับมันเหมือนไปออกฟิตเนสเนี่ยออกผิดออกถูกไม่เป็นไรแต่ว่ามันเจอลูกค้าเยอะอ่ะพอเจอเยอะมันก็ยิ่งเก่งนะอันนี้คือการการทำ plan นะครับเรื่องของ schedule หรือตารางเวลานะที่เซลล์อ่ะแบบ top sales เขาทำกันแบบนี้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยพักผ่อนนะจะไปเที่ยวไปกินเหล้าไปอะไรแล้วแต่ แต่วันอาทิตย์ก็ลองมาเช็คความเรียบร้อยซะหน่อยนะหาร้านกาแฟเออนั่งดู sales report หน่อยเพราะว่าอัปเดตให้มันครบนะครับเวลาอัปเดตเนี่ยผมบอกว่าประชุมเสร็จเนี่ยห้าโมงกว่าหกโมงเนี่ยถ้ารถมันติดมากเนี่ยผมจะหาร้านนั่งกาแฟนั่งหรือที่แถวฟิตเนสเนี่ยเพื่ออัปเดต sales report ไปเลย มันจะได้ไม่ดินพอกหางหมูนึกออกไหมเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยประชุมปุ๊บมาเลยข้อมูลกูมาแล้วเจ้านายกูแบบอะไรเรียบร้อย forecast กูครบละทำให้มันเป็นวินัยครับแล้วอย่างเงี้ยคุณไม่ได้ทำงานหนักเลยเว้ยคือทำ report อะไรมันวันละสิบนาทีก็เสร็จแล้วกรอกกรอกกรอกเฮ้ยวันนี้กูไปทำอะไรบ้างตามงานอะไรบ้างแล้วก็วันจันทร์เนี่ยสบายนะครับเพราะว่าคุณติดตามตลอดแล้วมันจะไม่มีทางลืมเลยนะครับเนี่ยกิจกรรมที่เป็นวินัยที่ต้องทำนะเท่านี้เลยจริงๆนะอันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรพิสดารเลยแต่หลายคนไม่ค่อยมาสอนนะมีแต่ไอ้เรื่องเขาเรียกเกมอ่ะโอ้โหเทคนิคนี่มึงเก่งเลยมึงอยากรู้จังโอ้โหต้องพูดแบบไหนเอาวินัยก่อนเออมึงเอาวินัยแบบโปรแกรมฟิตเนสเนี่ยนะนะครับก็เซลล์ร้อยล้านนะครับ Sales Mastery นะมีคนเรียกร้องมาแล้ววันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนะครับเดือนหน้าผมเปิดแล้วนะครับเผื่อว่าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะแล้วพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านได้ใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ